แล้วเรามาดูเขม่าครับที่ท่อไอเสีย รถสีดำเขม่าดำกว่า BMW X5 ครับตอนนี้กำลังจะถอดหัวฉีด เป็นชนิดเปียโซนะครับเรามาดูกรองอากาศซิเป็นยังไง กรองอากาศก็ไม่ใช่เล่นนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนแล้วเปลี่ยนกรองโซล่าด้วย อาการควันดำๆนะครับหัวฉีดยกสูงจ่ายน้ำมันช้าแต่ปริมาณซีซีเท่ากันหมดทุกหัวนะครับเอาเอามากดดู ดูครับไหลกลับเป็นยังไง จึ๊บ นิ่งกริบยกฉีด สาเหตุหลักไม่ใช่ที่หัวฉีดนะครับแต่ว่าหัวฉีดสกปรกนิดๆหน่อยๆ เป็นแน่นอนทุกคันอยู่แล้วครับรถระดับเกือบสิบปี สาเหตุเขม่าสะสมดำนิดๆหน่อยๆนะครับจนท่อดำสกปรกเป็นเวลานานจากนิดหน่อยเริ่มเป็นเยอะ ดำจนเป็นเม็ดเลยนะครับเราก็ต้องล้างท่อออกไปด้วย ล้างหัวฉีด BMW X ห้า ล้าง dpf กันมาได้สักพักครับตอนนี้ ที่เห็นที่บื้นโบโบนะครับอันนั้นคือถอดท่อออกมาแล้ว อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองนะครับสำหรับเครื่องวัด ก็ไม่ต่างกันเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองแต่เราล้างเพื่อ ล้างเพื่อให้อนุภาคในการเร่งปฏิกิริยาของไอเสียมันสะอาดแล้วมัน ทำลายมลพิษได้อีกนะครับ แรงม้าคืนกลับสู่สภาพโรงงานเหมือนตอนออกป้ายแดงอ่ะอ่อนอ่อนกับป้ายแดงหน่อยหนึ่งก็ได้อ่ะเพราะเราไม่เคยกดดูตอนป้ายแดง เดี๋ยวจะบอกเวอร์ไปหน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK วันนี้วันเสาร์ครับต้นเดือน เจ็ดนะครับก็มีเฮียนำรถเข้ามาครับสวัสดีครับเฮียมาจากแถวไหนฮะ
ครับ สวัสดีครับ บางแคครับ
อ้าวอยู่แถวนี้เนาะ
แถวนี้เอง
อ๋อถึงว่า
ใกล้
บอกจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องที่เรา
ฮะ
ครับผมรถเป็นอะไรมาอาการเป็นไงบ้างครับ
อาการควันดำฮะแล้วก็วิ่งอืด
ครับ
ฮะ
มีไปทำอะไรมายังก่อนหน้านี้
ยังไม่ได้ทำฮะ
ยังนะครับ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ใช้มานานแล้วเนาะคันนี้
นานละนานแล้วฮะ
ครับผมอ่ะอันนี้หลังจากที่เราทำการ maintenance ไปนะครับเราไม่ได้เรียกว่าซ่อมเพราะเราเรียกว่า maintenance เช็คล้างเช็คระยะมันนะครับเป็นยังไงบ้างครับเฮีย
ดีขึ้นฮะเครื่องเงียบลงแล้วก็เบาเบาขึ้นอัตราเร่งดีขึ้น
ครับ คิดว่าคุ้มค่าไหมเฮีย
คุ้มค่าคุ้มค่าฮะ
ครับตอนแรกเนี่ยโหกังวลจะต้องซ่อมหัวฉีดกันสองสามหมื่นขวาเลยครับ
โอ้แต่ก่อน
ก็เตรียมไว้ครับบอกให้เฮียเตรียมไว้ประมาณสามสี่หมื่นทำจริงได้ครบทุกอย่างไม่เท่าไหร่เอง
นะฮะ
ครับผม ก็มีอะไรฝากผู้ใช้รถรุ่นนี้ไหมเฮีย
โอ้ทั้งนี้นี่สนใส่ใส่ใจดีฮะ
ครับ
ใส่ใจดีฝีมือดี
ครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ ครับก็เพื่อนๆที่มีอาการแบบนี้ครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยร้านเราอยู่ในซอย ไฟแดงพุทธมณฑลสายสองซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปดนะครับข้างหน้าเป็นนิ่มซี่เสง เข้าซอยไปร้อยเมตรเลี้ยวขวา เอ้ยสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาแยกแปดนะครับก็ฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ